เอาเลยครับสวัสดีครับผมอยู่กับผมแคสมายสไตล์ด้วยชีวิตต้องดูแคสมายผมและตอนนี้ก็อยู่กับผมใน ไม่ใช่ในเกมมันอยู่ในกับผมใน YouTube ของช่อง เอ เค Caster เขาขอมาให้ผมบอกว่าที่ไม่ได้ลงคลิปนานอ่า เนี่ยเดี๋ยวบอกให้คนไหน เนี่ยคนนี้อ่ะเนี่ยเนี่ย เอ เค Caster เนี่ยครับนี่คนนี้ครับ อ่า เขาบอกผมไว้ว่า ไหนเดี๋ยวขอดูก่อนนึงครับ มันมีอยู่อันนึงครับ บอกให้บอกอ่ะผมไม่เปิดในนี้กันผมจำได้ ขอให้บอกว่า บอกในช่องด้วยว่าคอมพี่มันเสียเกิดอาการ blue screen เกิดเหลือเกิดอาการ hang Windows นั่นเองอ่ะ ก็เลยต้องรออีกสองเดือนนะผม นี่ตอนนี้ก็เดือนธันวาแล้วก็กุมภาเนี่ยจะได้เจอไม่กุมภาก็มีนาผมอ่ะ ก็ยังไงเขาก็ต้องกลับมาผม กลับมาให้แฟนคลับทุกคนได้เจอนะครับ ก็ รอกันดูคลิปเก่าไปก่อน <laughs> อย่าเพิ่งหนีไปไหน ยังไงเขาก็ได้กลับมานะผม ถ้าใครชอบของ เอ เค ก็กด subscribe กด subscribe ครับเอาละครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ชอบมากกด subscribe ครับ บ๊ายบาย